สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้ว เช่นเคยนะคะสายซิ่งไม่ควรพลาดเจ้าคันนี้เลยค่ะ กับเจ้า Isuzu D-Max All New นะคะ 1.9 DDI ตัว S นะคะ ปี 2019 นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ตัวนี้หล่อมากๆเลยนะคะ ต้องเอามารีวิวเลยคันนี้ กับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่าจัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็แม็กก็เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับไฟหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าเป็นไฮโดรเจน LED นะคะ กระจังหน้าเป็นสีเทาด้านๆนะคะ พร้อมกับโลโก้ Isuzu นะคะ คันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ สายซิ่งไม่ควรพลาดอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างเปลี่ยนแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบ 18 นะคะ บอกเลยว่าซิ่งมากมาดูในส่วนของด้านไฟเลี้ยวของเขาจะติดมาในด้านข้างของแก้มรถนะคะ ไปดูในส่วนของด้านแม็กไลเนอร์กันบ้างดีกว่านะคะแม็กไลเนอร์ของเขาบอกเลยว่าสภาพยังดีเหมือนเดิม คือเหมือนไม่เคยใช้งานมาเลยก็ว่าได้นะคะแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็มีชุดแต่งมาให้ด้วยนะคะครับซีนะคะ บอกเลยว่าคันนี้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใครนะคะที่กำลังหารถซิ่งๆจัดทรงมาแล้วงบน้อยๆ อันเนี้ยบอกเลยว่าราคาน้อยมาก อ่ะไปดูในส่วนของด้านในกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าด้านในเขามีออปชั่นอะไรบ้าง ในส่วนของด้านในนะคะ ด้านในของเขาคุมโทนสีดำนะคะ ดูดุดันมากเลยนะคะ บอกเลยว่าเลขไมล์จริงๆเลยนะ 21,819 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้มีเกรสวัดบุตรมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าแต่งทั้งภายนอกแต่งทั้งภายในแต่ว่าเครื่องเดิมนะจ๊ะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็ USB AUX คือครบครันอยู่แล้วนะคะ แอร์เป็นแบรนด์ manual นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สายซิ่ง เอารถแบบอยากได้รถแต่งแล้ว แต่ว่าไม่อยากจะเอาไปทำอะไรเพิ่ม ตัวนี้ก็เปลี่ยนท่อมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าเสียงท่อคือไม่หนวกหูนะอ่ะไปดูในสรุปกันเรื่องราคากันด้านหน้าดีกว่านะคะ ให้เห็นน้องภาพสวยๆด้วยเนาะ คันนี้เป็น smart cab นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ไปกันหลายคนก็ได้ ใครไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ในส่วนของราคาเจ้าคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณ 200,000 กว่า เพราะว่าป้ายแดงจะอยู่ที่ 700,000 กว่านะคะ ใครนะคะที่งบน้อยอยากผ่อนสบายนะคะ แล้วก็อยากได้รถไปใช้งานเลยซิ่งๆบนท้องถนนกับเพื่อนไม่อายบอกเลยว่าคันนี้สวยมากเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะจำจะประจำอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะ เข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ ลูกค้ามีปัญหาติดใจตรงไหน สามารถถามกับเซลล์โดยตรงได้เลยนะคะ มีเซลล์ให้คำแนะนำและคำปรึกษาของคุณลูกค้าอยู่นะคะ มีรถให้เลือกกว่า 200 กว่าคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ต้องถูกใจวัยรุ่นค่ะโจใครแน่นอนนะคะ สามารถเข้ามาดูรถได้เลยนะคะจำต้องฝากเจ้า Isuzu D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากกอไก่เลยบอกเลยว่ามากมากคันนี้เข้ามาดูกันได้นะคะสำหรับคลิปหน้ารอชมเลยนะคะ ว่าจำจะเอารถอะไรมารีวิวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จำด้วยนะคะ ติดตามเลยว่ารอบหน้าเด็ดกว่านี้แน่นอนสำหรับวันนี้จำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ